สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นเนื้อหาเรื่องเล่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ที่รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางในการไปเสี่ยงโชคนะครับ เรื่องเล่านี้จะใช้ได้หลายๆ งวดนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณต้นปี 64 นะครับ ประมาณเดือนมกรา วันนั้นมีพิธีขอหวยที่เจ้าแม่ตะเคียน ที่วัดป่าพุทธอุทยานภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนั้นหลวงปู่สวงได้เข้าประทับทรงและท่านได้ปีนขึ้นไปบนพญานาค 9 ชั้น 7 เศียร ต่อจากนั้นข้ามมาหนึ่งงวดหวยก็ออก 79 ในคืนเดียวกันนั้นตอนหัวค่ำก่อนที่หลวงปู่ท่านจะปีนขึ้นไปบนพญานาค ตอนที่ท่านยังเดินอยู่ในบริเวณวัด ท่านได้ขอรองเท้าแตะของผมไปใส่ ผมก็ถอดรองเท้าเบอร์ 11 ของผมให้ท่านใส่ ท่านก็ใส่เดินไปเดินมาในคืนนั้น หลังจากคืนนั้นข้ามมาอีกวันสองวัน อยู่ๆร่างหลวงปู่ก็มากระซิบบอกผมว่า ที่ฉันเอารองเท้าเธอมาใส่นั้นมีความหมายมีปริศนาอยู่นะ ผมก็ได้ถามท่านว่ามีปริศนาอะไร ท่านก็ไม่ตอบผม ผมก็คิดว่าท่านคงให้ปริศนาหวยผม ผมก็ตีเป็น 11 ตั้งแต่นั้นมา 11 ก็ยังไม่ออก จากเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านมา 3-4 เดือน พอพี่หนูตายผมเริ่มเข้าใจปริศนานั้นแล้วว่าคืออะไร ทะเบียนรถผม 8011 และทะเบียนขาดตั้งแต่ 7 มกราคม 2564 ผมเพิ่งจะมาต่อทะเบียนเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาผมไปทำภารกิจสืบสานตำนานหลวงปู่สวง ก็จะใช้รถพี่หนูเป็นหลัก ส่วนรถผมทะเบียนขาดก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าเงินที่มีผมก็ใช้ในการเดินทางไปกับพี่หนูเติมน้ำมันรถพี่หนูใช้จ่ายร่วมกัน แต่พอมาเดือนเมษาพี่หนูตายต่อไปผมจะต้องเดินทางด้วยรถของผม ซึ่งยางก็ไม่ดียางเส้นนี้ชุดนี้ใช้มาแล้ว 8 ปี ครับพอมาถึงวันนี้ปริศนาที่หลวงปู่เข้าประทับทรงยืมรองเท้าเบอร์ 11 ของผมไปใส่นั้น ก็คือต่อไปผมจะเดินทางด้วยรถทะเบียน 8011 หรือว่าลงท้ายด้วย 11 ต่อไปผมและร่างทรงหลวงปู่สวงก็จะเดินทางด้วยรถทะเบียน 8011 คันนี้ ครับนี่คือปริศนาที่หลวงปู่สวงเอา รองเท้าเบอร์ 11 ไปใส่ ทะเบียนรถก็ลงท้ายด้วย 11 ครับต่อไปก็ปริศนา 123 ซึ่งหลวงปู่สวงเข้าประทับทรงแล้วนับต่อหน้าพี่หนู นับแล้วจ้องหน้าพี่หนู ท่านเตือนอะไรพี่หนู และปริศนา 123 ที่หลวงปู่สวงพูดบ่อยๆ นั่นคืออะไร แล้วมันช่างบังเอิญหรืออย่างไร ที่ตอนเผาศพพี่หนู เมนก็อยู่ใกล้กับบ้านที่มีรถทะเบียน 123 ถึง 3 คัน เหตุการณ์ทำไมมันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน ปริศนานี้คืออะไรเราก็ต้องดูต่อไป แต่อย่างหนึ่งก็คือท่านเตือนพี่หนู เลขนี้เป็นเลขเริ่มต้นเราจ้องจดจำไว้นะครับ
อ่ะ ตอนนี้หลวงปู่สวงกำลังจะจุด
ครับนี่ก็อีกหนึ่งคลิปนี้ หลายๆท่านคงได้ดูได้ชมมาแล้ว
ประทัดนะครับ
คลิปนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2564 และคลิปนี้ผมก็ได้ลงก่อนหวยออก 10 วัน ของเรา 1,000 นัดหมดไปแล้ว เสียงประทัดของเจ้าอื่นจุดต่อ
ของเราได้เลขอะไรครับ นี่นะฮะเลขที่ เลขประทัดที่จุดนะครับ ได้เลขนี้ นี่ เลขนี้
โอ้81387
ครับหวยงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 2 ตัวบนออก 87 หลายๆคนบ่นเสียดาย โดยเฉพาะคนที่มีเชื้อสายจีน หลวงปู่สวงประจุดประทัดในสุสานจีนแบบนี้ไม่เคยมี แล้วงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้ จะออกเลข หางประทัดที่เหลืออยู่นี้หรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ตามเอาไว้หน่อยก็ดีนะครับ กันพลาด ครับนี่ก็ เรื่องเล่าปริศนาเรื่องต่อไป เรื่องมีอยู่ว่าวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา ผมกับร่างทรง หลวงปู่สวงและพระอาจารย์เปลืองได้ไปที่ วัดบนเขา ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบล ที่วัดแห่งนี้ หลวงตาท่านได้นำเหล็กไหลหินมาสร้างเป็นฐานองค์ปู่ฤาษีบรมครู ท่านได้เลือกก้อนสวยๆประดับที่ฐานนั้น ซึ่งก็มี เศษเหล็กไหลนี้เหลืออยู่กองอยู่ ผมกับร่างก็เลยขออนุญาตท่านขอนำเศษเหล็กไหลนี้กลับมา แม่ยายของร่าง ได้ เห็นเลข ที่ก้อนเหล็กไหลนี้ เห็นเลข 215 และคืนวันนั้นเอง ร่างทรงนอนหลับได้ฝันไปว่า ร่างทรงและผมได้นั่งอยู่ที่ลานหินอยู่บนยอดเขานั้น แล้วมี คนเขาให้ เหล็กไหล แต่ว่าไม่เห็นคนที่ให้จะเห็นเป็นเหมือนเหล็กไหลนั้นลอยมาหนึ่งก้อนเท่ากับหัวแม่มือ ร่างทรงหลวงปู่สวงก็ได้เล่าโทรมาเล่าให้ผมฟัง ครับผมก็นำมาเล่าต่อให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในงวดต่อๆไป ฝันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับคือเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้เรามา ครับนี่คือภาพเหล็กไหลแบบชัดๆนะครับเอามาให้ ทุกท่านได้ชม ต้องบอกท่านนะครับเหล็กไหลนั้นมีหลายชนิดนะครับหลายอย่าง คลิปนี้คลิปเดียวจะเป็นแนวทางหลายๆงวดนะครับ
ที่เซ่นไหว้
ครับนี่เรื่องต่อไปครับ
ก็ได้มีลมกระโชกมาด้านบนนะฮะลมด้านบน กระโชกมา เขาได้รับรู้แล้วนี่
ครับนี่เป็นคลิปเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ อันแสนไกล ท่านนี้เป็นศิษย์หลวงปู่สวงและได้นั่งสมาธิเป็นประจำ เมื่อประมาณวันที่ 22 เมษายน 2564 ขณะนั่งสมาธิอยู่ในห้องได้เห็นที่หน้าผามี วิญญาณคนโบราณมานั่งรอฟัง การสวดมนต์ ของ ท่านผู้นี้ แล้วเธอก็ร้องไห้น้ำตาพรั่งพรูออกมาแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม เพราะอะไรถึงร้องไห้แบบนี้ จึงไลน์มาบอกให้ผมไปเซ่นไหว้ตรงนั้นให้ด้วย และต้องเซ่นไหว้ในวันพระวันที่ 26 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาเท่านั้น วันต่อมา เธอเข้าห้องพระนั่งสมาธิและธูปที่จุดก็เป็นแบบนี้ในภาพนี้เกิดจากธูป3ดอกนะครับดูดีๆนะครับ เรื่องความเชื่อ ความศรัทธาเรื่องจิต เรื่องวิญญาณ แม้อยู่ไกลแค่ไหนก็สื่อถึงกันได้คนที่มีหลวงปู่สวงห้อยคอแต่จิตไม่ได้ก็สื่อกันไม่ถึงแม้จะใกล้เพียงนิดเดียว ต่างกับคนที่อยู่ไกลหลายพันกิโล แต่ศรัทธากล้าแกร่ง ก็สื่อจิต ถึงกันได้ ครับดูกันมาหลายเรื่องเห็นกันหลายเลข จดไว้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือน เลขหลวงปู่สวงออกแน่นอนแต่ไม่รู้อันไหนจะมาก่อนมาหลังและงวดไหน คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง เลือกเป้าดีๆ เล็งให้แม่นๆ แล้วยิงนะครับ ท่านผู้ใดที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตาม รีบกดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะลืม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทันต่อเหตุการณ์